สวัสดีครับเด็กๆทุกคน มาพบกับครูแบงค์แล้วนะครับ ก็ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้เราก็ไม่ได้เจอกันนะครับก็มาพบกับคลิปเรียนออนไลน์กับครูนะครับเรื่องแรกเนี่ยที่ครูอยากจะมาให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะครับก็คือเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์อย่างถูกสุขลักษณะนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนก็ได้เรียนไปบ้างแล้วนะครับซึ่งครูจะมาทบทวนกันในวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สาระการเรียนรู้นะครับ ก็จะเป็นตัวมาตรฐาน นะครับเป็นว สี่จุดสอง นะครับ ในเรื่องของวิชาวิทยาการคำนวณซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยครูก็อยากจะให้พวกเราได้รู้จักใช้เทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่าคอมพิวเตอร์อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ปฏิบัติตนให้ถูกต้องในการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ นักเรียนจำได้ไหมครูเคยสอนแล้วว่า วิธีการนั่งใช้คอมพิวเตอร์ให้ถูกต้องนะครับเรา เด็กๆลองมองดู รูปทั้งสองนี้นะครับ นักเรียนคิดว่ารูปภาพฝั่งไหน นั่งได้ถูกต้องครับ ไหนลองตอบครูหน่อยสิ อ่า ครูว่าบางคนจะต้องตอบถูกแน่ๆเลยนะครับ ท่านั่งที่ถูกต้องนะครับ ก็คือท่านั่งทางฝั่งขวามือของพวกเรานะครับ ก็คือทางด้านฝั่งนี้นะครับฝั่งนู้นเลยเนาะ ฝั่งขวาสุดนะครับคือท่านั่งที่ถูกต้องเอ๊ะแล้วท่านั่งทางซ้ายเนี่ยมันไม่ถูกยังไง เด็กๆรู้ไหมครับ อ่า บางคนตอบมาแล้วนะครับว่าบางเขานั่งยังไงเขานั่งหลังไม่ตรงนะครับครูเคยสอนแล้วว่าถ้านั่งหลังไม่ตรงเนี่ยก็จะเกิดอาการปวดหลังก็จะเป็นยังไงเด็กๆก็จะหลังค่อมนะครับเหมือนคุณยายนะ อ่ะเดี๋ยวครูจะมีคลิปให้พวกเราดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหลังคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่าเด็กๆเห็นอะไรจากในคลิปบ้าง นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูคลิปกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ที่เห็นไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม คนเนาะ ที่เขาใช้คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีท่านั่งในตอนแรกนะครับ แล้วก็เขามีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อย เพื่อปรับท่านั่งให้ถูกต้อง อ่ะเรามาลองสังเกตแล้วก็ลองพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวครูจะค่อยๆอธิบายไปทีละคนนะครับ เริ่มจากผู้หญิงคนแรกน่าจะเป็นคุณแม่ นะครับ คุณแม่เนี่ยเขาก็เป็นยังไงครับ เขาใช้อะไรเอ่ย ครูสอนแล้ว เขาใช้อะไร โน้ตบุ๊กนะครับ โน้ตบุ๊กเนี่ยก็เป็นคอมพิวเตอร์ประเภทหนึ่งนะครับ อ่า เขาใช้โน้ตบุ๊กแล้วเขาวางที่ไหนเอ่ย เขาวางที่ตักนะครับ แต่เขาวางเป็นยังไงครับเด็กๆ เขาวางที่ ตักแล้วมันก็เหลื่อมลงไปข้างล่างหน่อย ทำให้เขาเป็นยังไงครับ คอเขาจะงุ้มไปข้างหน้านะครับ นั่นคือเป็นท่าทางการใช้คอมพิวเตอร์ที่ไม่ถูกต้องนะครับ ท่านั่งที่ถูกต้องถ้าเราจะใช้บนตักนะครับ เขาก็จะเป็นยังไง เขาเอาอะไรมารองหลังครับ อ่า เอาหมอนมารองที่หลังนะครับ แล้วก็เอาหนังสือนะมารองที่คอมพิวเตอร์เพื่อให้คอมพิวเตอร์สูงขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องก้มหน้าลงไปมองคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูคนต่อไปกัน อ่าคนนี้ เป็นผู้ชายนะครับ น่าจะเป็นใครเมื่อกี้เป็นคุณแม่ คนนี้ก็น่าจะเป็นคุณพ่อนะครับ อ่าคุณพ่อเขานั่งทำงานนะครับนั่งทำงานเหมือนกันใช้อะไรใช้โน้ตบุ๊กเหมือนกันนะครับแต่ทำไมครับ โน้ตบุ๊กมันจะอยู่ต่ำกว่า สายตาของคุณพ่อนะครับ คุณพ่อเขาก็ต้องแก้ไขยังไงครับ เอาหนังสือมา turn นะครับมา turn คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กขึ้น เพื่อให้อยู่ในระดับ สายตาหรือว่าต่ำจากสายตาไม่มากนะครับเพื่อที่เราจะเป็นยังไงเราไม่ต้องก้มคอลงไปนะครับ เก้าอี้คุณพ่อเขาเหมาะสมไหมครับ เก้าอี้เขานั่งไม่เหมาะสมเวลานั่งทำงานไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะรู้สึกอาจจะรู้สึกปวดเมื่อยนะครับเก้าอี้ที่ดีในการทำงานกับโต๊ะนะครับควรจะเป็นเก้าอี้ที่มีพนักพิงนะครับเพื่อทำให้หลังเราเนี่ยตรงตลอดนะครับ แล้วก็เป็นยังไงครับแสงแดดจากด้านนอกเห็นดวงอาทิตย์ด้านนอกนั้นไหมเด็กๆนะครับแสงอาทิตย์จากด้านนอกเนี่ยถ้ามันสะท้อนจอนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นจอคอมพิวเตอร์ไม่ชัด นะครับ เราก็ควรจะเลื่อนม่านมาปิดนะครับพอปิดม่านเรียบร้อยจอคอมพิวเตอร์ก็จะชัดเจนแล้วเราก็ไม่ต้องใช้สายตาเพ่งนะครับอ่ะมาดูคนต่อไป อ่าอันนี้น่าจะเป็นลูกนะครับ เด็กคนนี้นะครับ หลายๆคนที่ยังสูงไม่มากอาจจะเคยเจอปัญหานี้นะครับถ้าคอมพิวเตอร์วางอยู่บนโต๊ะแล้วเก้าอี้ นะครับ ต่ำกว่าโต๊ะมากๆจะทำให้พวกเราเป็นยังไง พวกเราก็จะต้องเอื้อมมือขึ้นไปใช่ไหมครับ ถ้าเรายกมือนานๆมันจะเป็นยังไงครับมันก็จะรู้สึกปวดแขนปวดไหล่ นะครับ ทางที่ดีเราต้องหาเบาะนะครับหรือว่าหมอนเนี่ยมาลองเพื่อให้ตัวเราเนี่ยสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นยังไงตรงขาเรานะครับถ้าให้ดีก็ควรจะต้องมีอะไรมาลองที่ขาด้านล่างที่เท้าเราด้านล่างนะครับเพื่อให้เท้าเราไม่ห้อยจนเมื่อยนะครับ แล้วก็รูปภาพถัดไป อ่าครูเคยบอกแล้วนะครับ ว่าเราไม่ควรใช้คอมพิวเตอร์นานๆเพราะถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์นานๆจะเป็นยังไงครับสายตาเราก็จะเสียนะเหมือนที่เราเคยอ่านในหนังสือนะครับ ระยะเวลาที่ดีที่สุดนะครับ ที่ควรใช้คอมพิวเตอร์นะครับคือระยะเวลาไม่เกินสามสิบนาทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเด็กๆควรจะมีการพักสายตาหรือออกไปยืดเส้นยืดสายเหมือนกับครอบครัวนี้นะครับเขาออกไปทำอะไรกันครับนักเรียน อ่าออกไปปั่นจักรยานกัน นะครับ ซึ่งเขาก็ออกไปออกกำลังกายนะครับทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับแล้วพักสายตาแล้วค่อยมากลับมาทำงานต่อนะครับ อ่า ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่ครูจะสอนพวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมทำใบงานนะครับ ใบงานของครูก็จะเป็นใบงานวิทยาการคำนวณหนึ่งใบนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยได้ลองดูท่านั่งนะครับต่างๆว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวครูมีคลิปการ์ตูนให้พวกเราดูอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็วันนี้ ครูก็ต้อง ขอลาไปก่อน นะครับ เจอกันใหม่คราวหน้า นะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าพวกเราจะต้องเรียนงานบ้านกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอครูในอีกสองสัปดาห์ให้หลัง นะครับ อ่า วันนี้ครูไปก่อนนะครับเด็กๆ บ๊ายบาย
คอมพิวเตอร์ล้าซึมลึก
โอม เดี๋ยวตาจะไปธนาคาร โอมจะไปกับตาไหม
ไม่ไปครับคุณตา ผมเล่นเกมอยู่กำลังสนุกเลยอะ
อืม งั้นเดี๋ยวตาซื้อขนมมาฝากก็แล้วกันนะ
ขอบคุณครับ
เอ้าตาจำรัดเธอจะไปธนาคารไม่ใช่เหรอ กันกำลังจะออกไปข้างนอกพอดีเลยนะอาติดรถไปซะเลยสิ
เออ ดีเลย จะได้ไม่ต้องเดินไกล
ครับ ผมไปก่อนนะครับคุณแม่ ถ้าต้องการอะไรเพิ่มเดี๋ยวโทรบอกผมได้เลยนะ
จ้ะจ้ะเดินทางดีๆนะจ๊ะทั้งสองคนเลย
ครับ
โอมนี่เรานั่งเล่นเกมมาตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่เลิกอีกเหรอ
ก็ผมทำการบ้านเสร็จหมดแล้วนี่ครับคุณยาย ไม่รู้จะทำอะไรอะครับ ก็เลยมานั่งเล่นเกมอะ
ถึงอย่างนั้นก็เถอะนั่งเล่นคอมทั้งวันขนาดนี้เดี๋ยวก็เสียสุขภาพหรอกพักสายตาไปทำอย่างอื่นสักหน่อยดีไหม แล้วก็ค่อยมาเล่นอีกก็ได้นี่
ครับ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  เออเดี๋ยวขออีกแป๊บนึงอะครับ เอ๊ะ ทำไม อืม ทำไมมันจู่ๆภาพก็มัวๆนะ คอมพิวเตอร์เราเป็นอะไรไปเนี่ย อยู่ๆทำไมภาพมันก็เบลออย่างนี้นะ เพิ่งจะซื้อมาใหม่เองนี่นา แปลกจัง ปรับจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังมัวอยู่อ่ะ คุณยาย คุณยายครับ คุณยาย
มีอะไรแล้วโอม
คุณยายช่วยมาดูคอมพิวเตอร์หน่อยสิครับ จอคอมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ภาพมันมัวไปหมดเลยอะครับ
มีอะไรเหรอคะคุณยายโอมเขาบอกว่าจอคอมมันมัวน่ะช่วยดูคอมให้น้องหน่อยนะแปลกจังยายเห็นพ่อเราเพิ่งซื้อคอมมาให้เองไม่ใช่เหรอเนี่ยค่ะซื้อมาได้ไม่นานนี้เองนะคะเนี่ยเดี๋ยวหนูจะดูให้นะคะ โอม โอม เกิดอะไรขึ้นนะโอม เป็นอะไรหรือเปล่าโอม
โอ้ยโอ้ย ทำไมห้องมันหมุนติ้วๆเลยล่ะครับแล้วทำไมห้องมันมืดแบบนี้อะครับ
ห้องหมุนอะไรกันนะโอม มีแต่เรานั่นแหละที่ล้มหงายหลังตกเก้าอี้นะ
โอ้ยคือผมปวดตาครับเป็นอะไรก็ไม่รู้อะครับยาย
เอาเอาเอามามามานั่งแล้วก็หลับตาอยู่เฉยๆก่อนนะโอม ตอนนี้เราปวดข้อมือปวดนิ้วแล้วก็ปวดแขนด้วยใช่ไหมโอม
เอาพี่อ้อมรู้ได้ยังไงอะครับ
ก็พี่สงสัยตั้งแต่แรกแล้วนะสิก็เราบอกว่าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยแสดงภาพเบลอแล้วใช่ไหมแล้วพี่ก็ดูแล้วว่าคอมเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่โอมต่างหากที่เป็นน่ะ
หืมผมเป็นอะไรอะครับพี่อ้อม
ก็นั่นน่ะเป็นสาเหตุจากการนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆยังไงล่ะการนั่งใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆเนี่ยจะทำให้มีอาการปวดนิ้วนิ้วแข็งมือเกร็งเกิดจากการใช้งานซ้ำๆที่บริเวณข้อมือทำให้เอ็นรอบบริเวณข้อมือหนาตัวขึ้นแล้วก็ไปกดเส้นประสาทที่วิ่งผ่านทำให้เกิดอาการชาและเจ็บได้นะสิเนี่ยมีอาการปวดเมื่อยเรื้อรังก็เพราะอยู่กับคอมพิวเตอร์ทั้งวันไม่ว่าจะใช้เพื่อทำการบ้านหรือว่าเล่นเกมนานมากเกินไปและก็เนื่องจากกระดูกและก็กล้ามเนื้อของเด็กยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ประกอบกับการที่มีพฤติกรรมการใช้คอมพิวเตอร์ที่ไม่เหมาะสมแบบนี้ไปนานๆเนี่ยอาจจะส่งผลเสียให้เด็กมีความเสี่ยงต่อการเกิดความพิการขึ้นได้นะผลกระทบจากการเล่นเกมและใช้คอมพิวเตอร์ผู้ใหญ่เองจำนวนมากเลยก็ต้องประสบกับอาการปวดและปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาเหมือนกันเช่นปวดหลังปวดเอวปวดคออันเนื่องมาจากการใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆนั่นเองผลกระทบทางตรงจากการใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานก็คือดวงตาของเรานะเมื่อใช้คอมพิวเตอร์ไปนานๆหรือว่าเพ่งจอมากๆจะทำให้รู้สึกว่าปวดตาอาจทำให้สายตามีปัญหาเช่นสายตาสั้นแล้วถ้ายังฝืนใช้คอมพิวเตอร์ต่อก็จะเป็นผลเสียกับตัวเองอาจจะมองเห็นเป็นภาพเบลอๆแต่เป็นอาการชั่วคราวสาเหตุเกิดจากรังสีออกมาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์อาการที่เกิดขึ้นจากการมองจอภาพเป็นเวลานานๆนี้เรียกว่า Computer Vision Syndrome หรือ ซี วี เอส เพราะขณะมองจอนั้นผู้ใช้มักไม่กระพริบตาเป็นผลให้ตาขาดน้ำหล่อเลี้ยงเกิดอาการระคายเคืองได้และก็มีอาการที่ตามมาก็คือตาพร่าและมองไม่เห็นชั่วคราวทำให้เกิดอาการหน้ามืดวิงเวียนถ้าอาการรุนแรงก็อาจจะอาเจียนได้นอกจากนี้ยังอาจมีอาการไมเกรนพ่วงมาด้วยนะ
โหยมีแต่ผลกระทบทั้งนั้นเลยอะไม่มีวิธีดีๆแก้ผลกระทบพวกนี้ได้บ้างเลยเหรอครับ
ยายจะแนะนำการทำงานกับคอมพิวเตอร์ที่ถูกสุขลักษณะให้นะจ๊ะโอมควรจะนั่งห่างจากจอคอมพิวเตอร์ประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟุต การนั่งใกล้จอภาพมากเกินไปเนี่ยจะเกิดความเครียดกับประสาทตา ถ้านั่งไกลเกินไปผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์จะต้องโน้มตัวหรือว่าชะโงกหน้าเข้าไปใกล้จอภาพมากขึ้นก็จะทำให้มีปัญหากับกระดูกสันหลัง โดยเฉพาะคอและหลังนะเวลาใช้คอมพิวเตอร์นะให้นั่งตรงหน้าจอภาพอย่านั่งเฉียงทำมุมกับจอภาพเพราะจะทำให้ต้องหันหน้าเข้าหาจอคอมซึ่งก็จะทำให้ปวดเมื่อยคอและก็หลังได้เมื่อนั่งทำงานเป็นเวลานานๆปรับตำแหน่งการนั่งของเก้าอี้พอดีกับรอยพับของเข่าปรับพนักพิงหลังให้รองกระดูกหลังพอดีเพื่อที่จะสามารถเอื้อมหยิบจับชิ้นงานทั้งหมดที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานได้สะดวกควรตั้งจอคอมพิวเตอร์ให้ได้ระดับสายตาที่ถูกต้องเพื่อให้เกิดความสบายของดวงตาและก็ต้นคอด้วยและก็การนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆนะโอมส่วนมากอ่ะเราจะนั่งผิดลักษณะท่าทางก็ทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยบริเวณกระดูกสันหลังส่วนคอนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการใช้เก้าอี้ไม่ตรงกับสรีระจึงทำให้เกิดอาการปวดหลังตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีการพักสายตายืดกล้ามเนื้อหรือบริหารร่างกายเพื่อเป็นการป้องกันอาการปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพพี่มีวิธีการบริหารร่างกายมาฝากด้วยนะท่าแรกบริหารและผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังท่านี้ควรให้เด็กๆยืนหรือนั่งให้หลังตรงแล้วก็เหยียดแขนทั้งสองข้างขึ้นด้านบนประสานมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกันแล้วก็หงายมือออก ท่าที่สองท่าบริหารกล้ามเนื้อแขนให้เหยียดแขนทั้งสองข้างออกไปข้างหน้าโดยให้มือประสานกันท่าที่สามท่าบริหารกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นบริเวณนิ้วมือ ให้ยืดแขนออกไปข้างหน้าโดยให้มือชี้ลงพร้อมทั้งดัดนิ้วมือไปทางด้านหลังให้ทำสลับกันทั้งซ้ายและขวาอย่างน้อยยี่สิบวินาทีท่าที่สี่ท่าบริหารกล้ามเนื้อบริเวณคอท่านี้ควรให้เด็กๆยืนหรือนั่งให้หลังตรงเอามือซ้ายจับบนศีรษะด้านขวาพร้อมกับโน้มคอไปทางด้านเดียวกับที่มือจับศีรษะอยู่ทำแบบนี้สลับไปมาซ้ายขวานะ
โห สุดยอดเลย แบบเนี้ยเราก็ใช้คอมได้นานกว่าเดิมแล้ว
ไม่ต้องเลยนะเราน่ะโอมจะใช้คอมพิวเตอร์เล่นเกมหรือทำงานเนี่ยมันก็ควรต้องมีคำว่าพอดีเสมอ วิธีบริหารพวกนี้เอาไว้ใช้ในกรณีที่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ต่อเนื่องเป็นเวลานานๆเท่านั้นอย่างโอมอะไปหาอย่างอื่นทำหรือว่าเปลี่ยนอิริยาบถบ้างจะดีกว่าไหมลูกใช่ใช่การพักผ่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะโอม
ครับผม